<laughs>
เห็นฝูงหมาน้อยคือคนน้อยบู ว่าสิกินบักม่วงเลยบ่ได้กินบักนัดซ้ำ
โอ้ยถุงบักใหญ่ เบิ่ง
นั่งเช็กคลิปเก่าเก่าครับตั้งแต่ ปีก่อนพู้นล่ะตั้งแต่ลงคลิปเฮ็ดเจาะช่องแรกแรกพู้นเนาะครับบ่แม่นแต่ช่องของผมนะครับ ช่องอื่นอื่นที่เขาเบิ่งก็ แจ้งไปทางช่องเพิ่นนำว่าเริ่มจากเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อแล้วบ่ได้ผมก็เลยมาเปลี่ยนหน้าปกใหม่ พอเปลี่ยนหน้าปกแล้ว มีโฆษณาเข้าครับ
ก็ใส่บ่ได้ อืม
<laughs> สบายดีสวัสดีครับ
สบายดีสวัสดีจ้า
วันนี้สิไปเอาเอกสารรถครับ
อาบน้ำกินข้าวแล้วก็สิไปเอาเอกสารรถ
ต่อพรบเฮ็ดหยังไว้ให้รถยาของน้าหงนี่แหละ ลืมไปเอาเขาเจ้านัดตั้งแต่วันที่สิบสี่พู้นเนาะ
เพราะปกติเขาคือโทรมาบอก
นี่ก็วันที่ ยี่สิบกว่าแล้ว ขอโทษแล้วเรา ลืมมื้อเองเทิงเราบ่ว่างนำ
ปกติเขาก็โทรมาบอกเราตลอดเลยนะ
อืม เออบ่ได้มีแต่เราผู้เดียวเนาะเขาเจ้ามีหลายเวียกหลายงาน
เจ็บคอ
ไปครับไปเอาเอกสารรถจักคราวก่อน
<laughs> อาบน้ำกินข้าวแล้วก็พากันมาเอาเอกสารจากข่าวคนจ้า ช่วงนี้เข้างานยามเลย
ออกงานยามคืน
เข้างานยามคืน
ยามวันก็เลยว่าง
เว้นก็เลยว่างมาช่วยเมียขายของ
แม่น เอกสารรถของคันนี้เอาส่งมาเรือนแล้วเนาะ
ร้อนคัก ว่าแต่เช้ามาปิดแอร์แล้วก็ร้อนออกมาข้างนอก ใส่เสื้อผ้าตัวใดก็บ่ได้ เป็นร้อนร้อน ปกติจะใส่แขนยาวเดะมักใส่แขนยาวใส่บ่ได้ร้อน
มื้อนี้แฮ่งใส่สีดำแฮ่งสิโดนความร้อนคักแท้วะ แฮ่งสิเอาคักเดะ
อันนี้ก็ดำดำทั้งสอง
กาฬสินธุ์เริ่มร้อนแหน่แล้วครับยามคืนนี่เย็นหน่อยเดียวเย็นเย็นตั้งแต่ตีหนึ่งฮอด หกโมงเช้า แต่ว่าก่อนสิฮอดตีหนึ่งนี่ ร้อนบักคักเมื่อคืนนี่เฮ็ดงาน
อยู่ทางบ้าน เอฟ ซี อากาศตอนนี้เป็นจั่งใดจ้ะหนาวหรือร้อนคือกันนี่ <laughs> ทางนี้ร้อนคัก
ร้อนจน นอนแช่น้ำแข็งพู้นเดะเดี๋ยวนี้
ออกพัดลมบ่ได้จักหน่อยคันว่าอยู่ข้างนอกก็ได้ เข้าไปในห้องก็คือต้องเปิดแอร์มันร้อนคัก
ครับ
เมื่อวานนี้ร้อนคักจนอยากกินส้มเนาะกินส้มพากันกินยำมะม่วง
เริ่มสิหาเมนูหยังมาเฮ็ดน้องผมกินอีกมื้อนี้ ผมสิหาเมนูหยังมาเฮ็ดกินอีกมื้อนี้
ยังคิดอยู่นี่
ว่าตอนนี้ว่าหาได้กินข้าวแล้วคือจั่งทันได้อยากดอกติเนาะ
<laughs> ตื่น <laughs>
ยังบ่แน่
ยังคิดยากยากอยู่ แต่ว่าอยากกินหยังล่ะ กินส้มมะม่วงมันสิบ่เบิดแต่ว่าเป็นถ้วย เบิดคือเก่า
ฮอดแล้วครับ เดี๋ยวลงไปเอาเอกสารรถจักคราวกัน จอดจอดข้างหน้าแล้วก็เข้าไปแล้วจอดข้างเลย
จอดนี่บ่
จ้ะ
ให้ลงคนเดียวบ่
เดี๋ยวลงไปเอาข้าวเดี๋ยว ไปเอาแล้วไป ไปหาแนวกินอยู่ร้านต่อ
หาแล้วกินอีกแล้วมีแตงโมแช่แข็ง
กินข้าวแล้วก็
บ่อ้วนจะไปไส
จักเป็นหยังมีแต่แนวอยากเนาะครับ
อายนะ อ้วนจนหาเสื้อผ้าใส่ยากแล้ว
เอกสารรถจักคราวกัน
เอาเอกสารรถจะข้าวว่าซั่น ลงไปคนเดียว ช่วงนี้อายเพิ่นอ้วนเนาะ มีพุง <laughs> กินแล้วก็ลงพุงหมดจนอ้วน น้องหงก็อ้วนช่วงนี้เป็นคนอ้วน พากันอ้วนคัก <laughs> ตอนนี้อ้ายมันก็มาแล้วล่ะเนาะ เสร็จแล้ว
มาแล้วนี่แหละครับพรบภาษี กินเคฟบ่
ใช่บ่
ลาบ
มันเปิดร้านบ่ อมยาไว้นี่คันคอยิบๆอยู่
น่าจะเปิดไม่ใช่ล่ะ
อยู่ข้างหลังเขาคนแหละมันน่าจะเปิดเขาอยู่ข้างหลังเขา
เปิดอยู่ <laughs>
ของคันคอแม่ไปมั่วนั่นมาถ้าไปสัมพันธ์นึงกับใครขนาดบ่ได้เล่นน้ำ
โอ้ยอากาศมันเอา
วันนั้นอายว่าหงเล่นน้ำบ่ฮู้คันหงเล่นน้ำ ฮู้เลยว่าเป็นจั่งใดเลยได้ไปหาหมอเลยไปฉีดยาเลย
มื้อนั้นแดดก็บ่มีเนาะแต่ว่ามันหัก เป็นอ้าวๆ ค่าฟ้าครึ้มฝนตกซ้ำพู้นล่ะมื้อนั้น
คอ เจ็บคออีกแล้วให้คอเป็นตุ่มไหมไปอมยาอมไว้มันคันคอ
สิบ่ได้ไปหาหมอผ่าตัดอีกซะติ
อืม
หมอแฮ่งว่าคันเป็นอีกให้มาผ่าตัดเด้อ
มาแค่แรกเนาะมาแค่แรกมันอยู่ได้สักสองสามเดือนแหละเป็นไข้ไข้แบบ ลุกบ่ขึ้นเลยแหละอันนอนหลับอยู่ในห้องเนาะลุกมานึ่งข้าวตีสี่ ก็เลยว่า เห็นแม่ตื่นก็เลยบอกแม่ว่าไปนอนกันบ่ไหว ไปนอนลงที่นอน จะว่าคือจังคนหมดสติก็แม่นไหมบ่มีแฮงเลยไหม ไอ้ที่มาฮอด เห็นเมียอ่อนไอ้แหละอยู่บ่ฮู้สิเฮ็ด เอาผ้าใส่ตัวมาเซ็ตจะอุ้มขึ้นรถ แม่มาเอายาอหย่างบ่ให้อั่นทาใส่ปากให้กิน
ยาที่แม่ให้
ยายาเย็นเย็นเย็น ให้ให้แล้วพอมีแฮงจักหน่อยลุกเปลี่ยนเสื้อผ้า ผัวเอาขึ้นรถไปหาหมอเลยไปหาหมอหมอแล้วว่าเป็นอิหยังทอนซิลบ่
ทอนซิลอักเสบ
ทอนซิลอักเสบว่าซั่นค่ะว่ามันบ่หายค่ะว่าปีหนึ่งเป็นหลายก็สามครั้ง สิได้ผ่าตัดออกเด้อว่าซั่น เพิ่นถามว่าเป็นปีละจักครั้งครั้งนี้ก็ย้านเนาะก็เลยตอบว่าเป็นปีละครั้งพู้นน่ะ ฟ้าวตอบไวบักคัก
ด้วยความย้าน
ความย้านเนาะที่จริงก็เป็นปีละสองสามเทื่อพู้นแหละ แต่ความย้าน สิกินเคฟหรือสิกินน้ำปั่น
กินน้ำปั่นบ่เจ้าของเจ็บคอเดะ เบิ่งข้างหน้านะ
ไปกินหยังล่ะ
อันนี้ บ่เครียดดอก หาเบิ่งแนว
เพราะว่าหางเลยบ่คิดยากเพราะว่าหากินข้าวอิ่มๆมื้อนี้กินตำบักหุ่งปิ้งไก่เนาะอิ่มคัก ไปกินข้าวแซ่บๆเนาะเนาะของช่วงนี้มึงเหนียงมองนี่ออกแล้ว
<laughs>
เหนียงก็ออกแก้มออก แขนขาก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้น
พุงหมาน้อยก็ออก
พุงหมาน้อยก็ออก
<laughs> งั้นพุงหมาน้อยคือคนใหม่บู ฮะ
บ่ทันรู้ห้าเดือนก่อน
ไอเดือดกันเนาะ
ห้าเดือนนะรุ่นอีกแล้ว รุ่นทุกเดือนเพื่อน้องจะมาเดือนนี้
เออ
ทางนั้นดีใจแล้ว ก็เลยว่าอย่าฟ้าวมีพุงก่อนมีน้อง เมืองพุงอ่ะใหญ่ก็เมียแล้ว
หน้าน้ำหน้าอยู่บ้านบ้าน ยังมีลูกแข่งเมียได้ว่าจัง
จะมีลูกแข่งเมียเด้อหน้าเพิ่นบอก
ขี้โพออกมา
เอาไว้ให้แล้วเนาะมีมีพุงก็ดีแล้วเวลาอันให้ลูกลูกจะได้ตีพุงพอ
อิหยังกินเนาะนำตลาด เนี่ย
เพิ่นหาก็กินข้าวอิ่มแต่ว่าเพิ่นก็ยายอะไรนั่นหิวอีกแล้ว
เป็นมาจอมมาจับเลย
เมียเว้าให้เมื่อวานนี้กินข้าวกับ
ค่อยอิหยัง
เมียเว้าให้ว่ากินข้าวก็จะกินอะไรๆมันลงพุง อ้วนขึ้นคักเนาะไอ้ทีมช่วงนี้
มีแต่หาแนวไปกินอยู่ล่ะ
โอ้ยมาทีแรก มาทีแรกพูดน้อยๆจ้อยๆ ผู้จ้อยเนาะพอเมียมาอยู่นำปีสองปีป๊าดขึ้นเป็นยี่สิบกว่าโล แต่ก่อนเพิ่นบ่จ่มมาปวดแขนปวดขาเพิ่นได้เพิ่นเพิ่นย่างไปไกลก็ได้ ทุกมื้อนี่ย่างแป๊บเดียวเพิ่นจ่มว่าเมื่อยคัก
น้ำหนักขึ้น
เมื่อยว่าซั่นแล้วก็ปวดขา แล้วแบบ น้ำหนักเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยย่างไกลบ่ได้แต่ก่อนน่ะพาไปขึ้นนั่น ขึ้นบันได จักขั้นนะ
ร้อยห้าสิบสี่ขั้นประมาณ
หกร้อยห้าสิบสี่ขั้น น้องหงบ่ได้อันแบบบ่เมื่อยเลยขึ้นไปเลยแต่ว่าอ้ายเพิ่นต้องได้พักจักเทื่อสองสามเทื่อพักดมยา
อากาศมันร้อนซื่อซื่อดอก
สิกินหยังน้อ
เบิ่งหมากไม้ไปกินดีกว่านะ
บ่ ไปเบิ่งร้านสามสี่แยกกันติ
ได้บ่
อืม
ซื้อหมากไม้ไปกิน
สามสี่แยกบ่ได้บ่ได้ว่าสามแยกเด้
ซื้อหมากไม้ไปกินดีกว่าครับ ของหวานของหวานธรรมชาติดอกบัดนี้
มากไหมมากอิหยังล่ะ ก็กินมาอิหยัง
นัด
อยากกินมังคุด
นัดแคนตาลูป
แคนตาลูป เพราะว่าแตงโมมีแล้ว
แตงโมกินหลายแล้ว
เมื่อวานน่ะว่าเพิ่นที่บ่เบิดเนาะแตงโมพวงหนึ่ง เบิดแหมโอ้ ฮอดแล้ว
อืม
โอ้มื้อนี้หลายว่ะอ้าย
เบิ่งหมากไม้หลายเนาะเป็นตา
เต็มตู้เลย
แคนตาลูป นัดแตงโม
สีดา
ม่วง
สีดาเพิ่น
ม่วง
ฝรั่ง
ออกม่วง
ม่วงกับ
แคนตาลูป
แคนตาลูป
จ้ะ
เอาจับขอระวังกินมันจับ
บ้านแรกก็ได้ไปดู บ้านก็แบบไปแล้วเว้ย
ครับ
เออ
ได้บักม่วง
มัน
จักบาท
อันนี้สามสิบอันนี้ห้าสิบแปดสิบบาทจ้า
โอ้ ปาง ปางหน่วยใหญ่เนาะ
อยู่ในเหือนทำมันสุกเลย
ท่านได้สุก ไป ได้แล้ว ถ้าเกี่ยวบักนัดบ่ได้เอาซ้ำ
แม่กินน้ำม่วง
น่าจะกินบักม่วงเลยบ่ได้กินบักนัดซ้ำ
อุ้ยถุงหมูใหญ่ เบิ่ง แปดสิบบาท
แซ่บเลยแล้ววันนี้
แก้วก็มีสองแก้วเลย มีแก้วหวานและแก้วเกลือ
นั่งกินเหรียญอยู่ร้านเนาะวันนี้
หาแต่แนวกินบ่อ้วนกินบ่อยู่ซ้าย
เนาะ คนกำลังอยากกำลังกินวัยกำลังโต ไป กลับไปร้านครับ
อยู่ใกล้ๆร้านนี่แหละแต่ว่าน้องหงจะมาเองบ่เป็น
มาบ่ได้รถไหล นี่
บอกเมียมาให้เรียกว่า มาอยู่ร้านแล้วคันอ้ายบ่ไปนำบ่ต้องไปที่ใดคนเดียวเด้อว่าซั่น
อันตรายครับเป็นห่วง
เป็นห่วงว่าซั่นอ้ายไปเฮ็ดอ้ายไปเฮ็ดงานแล้วเจ้าของสิออกไปนั่นไปนี่บ่ได้เลยว่าซั่นอ้ายไปคิดนำเด้โอ้ย ก็เลยบ่ได้ไปทางไหนเลย
ของขับรถบ่เก่งนำมันละ
ขับบ่เก่งก็ย่างเขา
นี่น่าเสริมสวยแล้วเลย เขาจะมาตัดผมบ่มาตัดผมบ่
อยากตัดอยู่แต่ยันบ่คือ บ่เคยตัดแบบบ่เคยตัดสั้นมีเทื่อนึงบ่ทันตัดสั้นแต่ก็บ่แม่นว่าตัดสั้นแม่นบ่
ตอนที่มาไทย
แม่นแต่ก็ตกอันผมมันเป็นสองสั้นเนาะสั้นที่หนึ่งก็ตกบ้านบ่
อือฮึ
แต่ที่จริงแต่ว่าบ่ได้ตัดเบิดในทางหลังยังยาวอยู่ แค่มันเป็นทางหน้ามันซื่อๆมีเบิ่งค่ะเบิ่งร้านดีๆ โอ้มีสามร้านเรียงกันเลย
หลายให้เจ้าของก็เลือกเบิ่งเอา เลือกช่องผมมาใหม่เขาเจ้าเบิ่งให้ตัดตามทรง
ยานมันเราเป็นขี้คิด ตัดผิดชีวิตเปลี่ยน ยายเฒ่ามาอันออกกำลังกายพี่แหละ
ยายเฒ่าข้างล่าง
ยาย แม่ในเดินสองเดินนี่เพิ่นว่าเดินอยู่อันแบบว่าอยู่อันแปะน้ำแหมเพิ่นว่าอยู่อยู่อีหยังเพิ่นว่าหนองอีหยังเนี่ย
หนองบัวบาน
หนองบัวบานแม่เนี่ยมังนี่แหละ เพิ่นขับมอไซค์มายามนี้ทุกมื้อเด้ มันมายายไปออกกำลังกายนำเขาทุกมื้อไปเต้นนั่นนะ ยายมาเต้น
แล้วก็สิขี่รถย้อนไปบ่มีผู้ใดอยู่นำยายเฒ่าดอก เราก็เข้าซอยพู้นเลี้ยวขึ้นข้างร้านเลย
ออกข้างในก็ได้เนาะ เฮ็ดผมว่าจะให้อ้ายพาไปเฮ็ดอยู่ร้านอัน ที่เอื้อยพาไปเฮ็ดดีๆเห็นไหมน้องไปเฮ็ดดีเห็นไหม
อืม
ที่ลืมกิ๊บที่อ้ายพาไปเอากิ๊บมันไหม
เอ้าเพิ่นมากินเนื้อย่างอยู่ก็บอกเพิ่นติล่ะ หรือมากินเนื้อย่างดูอยู่ก็บอกเพิ่นที่มื้อนั้นผมสิไปเฮ็ดผมนำเด้อก็บอกเพิ่นติล่ะ
ผมเห็นเพิ่นขอเป็นเพื่อนอยู่เพิ่นบ่ทันได้รับ เพิ่นอยากเว้านำเนาะเพิ่นว่าแม่ไปเล่นนำเพิ่นแม่ไปเว้าว่า ลูกไผ่มาอยู่ลูกไผ่อั่นลาวว่าผู้งาม นิสัยดีเพิ่นมาเห็นโอ้ยงามคือแม่เว้าเนาะเพิ่นละว่าจั่งซั้นเนาะ
จ้ะ
แม่ก็มาสระหัวมาตัดผมนำเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า เว้าให้กันฟังนั่นล่ะไปฮอดเพิ่นก็เลยถามว่า โอ้ยงามคือเขาว่าอีหลีเนาะว่าซั้น แม่น้องก็ว่างามว่าซั้น เพิ่นไปเห็นเพิ่นเลยสะออน สะออนผมแน่ล่ะเพราะว่าสิอั่นผมสิตัดผมสิตัดผมเพิ่นยังว่าโอ้เสียดายเพิ่นยังเว้าสิเนาะ
เดี๋ยวค่อยนัดมื้อเพิ่นมาส่งผมให้เพิ่นเบิ่ง กินเนื้อย่างไปบอกเพิ่นเอา
เพิ่นว่าคันสิยืดบ่ต้องยืดว่าซั้นผมตรงดีมีแต่ให้พี่ทำเคราตินให้
สนับสนุนโดย เกาลูนเนื้อย่างเกาหลี ร้านตั้งอยู่ที่บ้านหนองมันปา ตำบลลำหนองแสน อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งแปดสอง ศูนย์ห้าห้าเก้า สอบถามสั่งและจองโต๊ะได้เลย
ว่าซั้น
จ้ะ
เพิ่นก็แนะนำเนาะเบิ่งผมเรามีน้ำหนักอยู่เพิ่นว่า บ่ต้องไปเฮ็ดสีเด้อว่าซั้น บ่แนะนำเลยว่าซั้นผมงาม ฮอดร้านแล้ว อ้อมร้านแล้วก็เอามาทางหลังบ้าน
ออกมาทางหลังบ้านครับ
ยายก็สิไปธุระอยู่คำใหญ่ น้องก็หิบก็เฝ้าร้านท่าพ่อกับแม่มา
สี่โมงแลงผมก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานครับ งานต่อ
เพราะงานยามคืน อากาศร้อนตอนตอนอากาศหนาวมันโทรมาคิดฮอดเมียแรง
เดี๋ยวว่างๆก็สิไปล้างรถครับ
อากาศหนาวคิดฮอดเมียแรง
ตอนนี้ก็อยู่ร้านแล้วครับ นั่งเช็กคลิปเก่าๆครับตั้งแต่ ปีก่อนพู้นล่ะตั้งแต่ลงคลิปเฮ็ดเจาะช่องแรกๆพู้นเนาะครับ เช็กว่าคลิปใดมีโฆษณาบ่ เพราะว่าบางคลิปที่เราลงไว้โดนโดนแล้ว มันอาจสิบ่มีโฆษณาเข้าครับ อาจสิเฮ็ดให้บ่มีรายได้เข้าในช่องเนาะ ก็เลยต้องมานั่งเช็กครับ นี่เป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าของน้องหงกับของผมครับวางอยู่นี่สองสามเครื่อง สองเครื่องส่วนเครื่องนี้ก็เครื่องที่ผมใช้ปัจจุบันอยู่ เปิดคลิปเช็กไปทุกคลิปครับ เพื่อว่า คันคลิปใดบ่มีโฆษณาเข้าก็สิได้เปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนหน้าปกนะครับ ก็เบิ่งซอยๆกันนะครับ <laughs> ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งซอยๆนะครับว่าคลิปใดมีโฆษณาหรือว่าบ่มีโฆษณาเนาะแต่ว่ามีโฆษณาในคลิปใดก็รบกวนคอมเมนต์บอกกันได้เด้อครับ บ่แม่นแต่ช่องของผมนะครับ ช่องอื่นๆที่เขาเบิ่งก็ แจ้งไปทางช่องเพิ่นนำว่าบ่มีโฆษณาเด้อคลิปนี้ รบกวนเปลี่ยนชื่อจักหน่อยแหน่หรือว่าเปลี่ยนภาพหน้าปกเนาะครับ ก็ผมสิว่าซั่นผมเคยแก้ไขมาแล้วครับ คลิปผมลงได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วมาเปิดเบิ่ง มันบ่มีโฆษณาเนาะครับเบิ่งจนจบคลิปคลิปยี่สิบกว่านาทีบ่มีโฆษณาเข้าตั้งแต่ต้นจนจบเลย ผมก็เลยหาวิธีแก้ไข เริ่มจากเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อแล้วบ่ได้ผมก็เลยมาเปลี่ยนหน้าปกใหม่ พอเปลี่ยนหน้าปกแล้ว มีโฆษณาเข้าครับหลังจากเปลี่ยนปกแล้วประมาณสองมื้อถึงสามมื้อครับมีโฆษณาเข้ามา ก็เลยคิดว่าเป็นนำเขาลงคลิปไว้แล้ว เราบ่ได้เข้ามาเช็กดู๋ๆบ่เงินเลยบ่เข้า เงินเลยยอดเงินเลยเข้าน้อยเนาะ เลยมาเบิ่งคลิปมาเช็กเบิ่ง เฮ็ดให้รู้ว่า อ๋อวิธีแก้ไขเป็นจั่งซี้ ก็บ่รู้นะครับว่า มันแก้ไขจั่งใดผมเข้าเบิ่งในช่อง YouTube หลายๆช่อง เบิ่งวิธีแก้ไขว่าเป็นหยังโฆษณาคือบ่เข้า คอมเมนต์ถาม ไอ้ คนที่เฮ็ดเกี่ยวกับ YouTube เนาะครับผมก็คอมเมนต์ไปถาม เพิ่นก็ว่ามันเข้าอยู่แต่ว่า เราสิบ่รู้ ผมก็รู้อยู่ครับว่ามันเข้าอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ตามโฆษณาเนาะครับ เข้าก็สิเข้าแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นค่าเงินของ ยู เอส ดอลลาร์เนาะ เข้าแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามีโฆษณาเข้า คลิปหนึ่งในมื้อนั้นก็สิ ได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ แต่ถ้าบ่มีโฆษณาเลยก็จะได้อยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับตอนที่ผมสังเกตตอนที่ผมเบิ่งมา ผมก็เริ่มเช็คมาได้เดือนกว่าแล้วครับ เช็คเบิ่งคลิปเจ้าของแหน่ น้องฮงไปเอาหมากใหม่มากินครับที่ซื้อมาบางหันนี่แหละ แล้วก็เช็คเบิ่งเรื่อยๆนะครับในอย่างคลิปนี้ผมเปิดมา ห้านาทีแล้วตั้งแต่ต้นคลิป บ่มีโฆษณาเขาเลย ก็สงสัยว่าสิต้องได้แก้ไขชื่อก่อนนะครับหลังจากแก้ไขชื่อประมาณสองมื้อถ้ายังบ่มีโฆษณาเขาอยู่ผมก็ต้องได้เปลี่ยนภาพหน้าปกใหม่ครับ รอหลายข้อแห่งเมียไปเอาหมากใหม่มาสู้กินแล้ว นี่ที่ซื้อมาว่าหันนี่ล่ะ
แคนตาลูปกับมะม่วง
มีแจ่วน้ำปลาบ่
นี่ เป็นน้ำปลาหวาน
แจ่วน้ำปลาหวานครับ มาครับกินนำกัน อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะมื้อนี้ หาแนวส่วงๆกินนี่คือเก่าแล้วครับ
เบิ่งเบิ่งแจ่วอันนี้จะเป็นแจ่วกะปิ
ส่วงๆหวานๆ แจ่วกะปิ
แจ่วกะปิหอม หอมกะปิ มีน้ำปลาหวาน
จ้ะ
เป็นมะม่วงอันแก้วเนาะ
เดี๋ยวอ้ายเปิดพัดลมก่อน
เมื่อเราต้องกินส้มทุกมื้อ มาแล้วจ้าทุกคนกินส้มน้ำกัน อาการร้อนๆจะกินส้มใส่ <laughs> เปรี้ยวเลย
อืม
มอง
มาแล้ว
เปรี้ยว มะม่วงเปรี้ยวกับแคนตาลูป
แคนตาลูปหวาน
ในหลายแห้งแปดสิบบาท เต็มจานเลยแล้วก็ยังอยู่ในถุงอีก
จ้ะ
มีสองคนเรามันนี้
สองคนถามพ่อกับแม่เขามาครับ
ยายอายไปคุณละ อยู่ร้านทา
จ้ะ นั่นแหละครับไป ก็ฝากไว้แล้วนะครับถ้าช่องใดที่เขาไปเบิ่งแล้วบ่มีโฆษณาในคลิปนั้นก็ คอมเมนต์บอกให้ทางช่องเพิ่นแก้ไขนะครับเพราะว่าผมก็ลองเฮ็ดแล้วมันก็ได้ผลอีหลี
ค่ะ
หนึ่งก็คือเปลี่ยนชื่อสองเปลี่ยนภาพหน้าปกครับ แจ้งไปทางช่องเพิ่นนำนะครับว่า ไอ้โฆษณาบ่มีเด้อ เบิ่งแล้วเบิ่งจนจบแล้วโฆษณาบ่มีก็เป็นการสนับสนุน คนที่เฮ็ดช่อง YouTube ไปนำนะครับ <laughs> สำหรับผมก็ขอบคุณนะครับที่ขอบคุณอีกเทื่อนึงที่เขามาเบิ่งช่องเฮาที่สนับสนุนเฮา
ขอบคุณนะจ้าที่เข้ามาเบิ่ง ที่ติดตามกดไลค์ให้
แม่นให้เด็กน้อยสองคนนี้
<laughs> ทำให้กันกินแต่ส้มมื้อเดียว
นั่นแหละครับ
ตื่นเช้ามาเมื่อไหร่ก็คิดพ้อแต่ส้ม
ทาง เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งใหม่ๆแต่เบิ่งในคลิปของช่องเขยเมืองเฟืองแล้วบ่มีโฆษณาก็คอมเมนต์มาบอกนำนะครับเนาะ บ่ว่าช่องใดก็คอมเมนต์บอกเจ้าของช่องเพิ่นนำ เป็นหูเป็นตาช่วยกันครับสนับเป็นการสนับสนุน การเฮ็ด YouTube ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ
กินเบิ่ง
อืม อืมกะปิ เป็นดังเลย
<laughs>
กะปิล้วนๆ
มาพร้อมกันเลยน้ำแข็ง
น้ำแข็งมันก็มาส่งครับ
เค็มปะ
บ่เข้มแต่ว่ากะปิมันขึ้นดัง
เมื่อวานนี้ม่วงเปรี้ยววันนี้ก็ยังกินได้
นี่นะครับ รถน้ำแข็งมาส่งแซวกัน เดี๋ยวจะเป็นโทรศัพท์เครื่องนี้ มีอยู่สี่เครื่องครับทั้งแบบ เครื่องของน้องของเครื่องเก่าของน้องของแล้วก็เครื่องของผม เครื่องเก่าของผม เปิดคลิปเช็คไปเรื่อยๆครับ เพราะคลิปใดที่ผมมีโฆษณา เปลี่ยนชื่อครับ เดี๋ยวมีหยังหลายก็เอาล่างคือเก่า คือบักม่วงคือเก่า เดี๋ยวผมไปเบิ่งรถน้ำแข็งจะเข้านะครับ
จ้ามาแล้วจ้ากินส้มน้ำกัน
จ่ายเงินเพิ่นกัน จ่ายเงินค่าน้ำแข็งกันเนาะ
แซ่บ แซ่บภาษาหลับตาอยู่
สมมันแล้ว มาแล้ว สิได้เปลี่ยนชื่อคลิปนี้อีหลีแล้วครับเพราะว่าเบิ่งมา
คลิปใด
เก้านาทีแล้ว คลิปที่เราไปสัมภาษณ์จดทะเบียนสมรสไง
อืม
เมืองอาชิลีให้มันสุดเลยก็ยังบ่มีโฆษณาอยู่เห็นบ่ คลิปจบแล้วก็ยังบ่มีโฆษณาครับ
เราเลยเปลี่ยนหน้าปกมัน
เขา เดี๋ยวลองเปลี่ยนชื่อก่อนเปลี่ยนชื่อหลังจากเปลี่ยนชื่อสองมื้อแล้วถ้าโฆษณายังบ่เข้าก็ต้องได้เปลี่ยนหน้าปกใหม่เนาะครับ เฮ็ดตามสูตรนี้เลย แต่ใช้เวลาอยู่ประมาณสี่มื้อครับถ้าเปลี่ยนชื่อแล้ววันจะลองมาอีกจักสี่มื้อ ก็เข้าเลย
โอ้อากาศร้อนแห้งลมเข้ามาว่าซั่น
นะครับเข้ามาหน้านี้แล้วก็เลื่อนหาคลิป เลื่อนหาคลิปที่สิเปลี่ยนชื่อ เป็นคลิปเก่าครับที่ได้ไต่หมู่พุ่นล่ะ
<laughs> คลิปแต่แรก
จะไปสัม จะไปสัมภาษณ์พุ่นเนาะครับ อยู่แรกๆเลย อืมใส่น้อนี่เนาะ เดินไปสัมภาษณ์ก่อนจดทะเบียนสมรส นี่นะครับเป็นคลิปนี้ที่บ่ที่บ่มีโฆษณาเมื่อกี้ ผมเปลี่ยนหน้าปกแล้วเทื่อนึงเดี๋ยวนี้ก็สิ เปลี่ยนไอ้ชื่อใหม่เนาะบัดนี้
ๆมัน คือคือแบบ
ให้เขาแก้ไข
คือมีคือมีเวลานี่
หึ
คือต้องมีเวลาเนี่ยเราเราเปลี่ยนโดนไปแล้วมันบ่มี
อืมมันเป็นกำหนดบางเทื่อเราก็ต้องเข้าเช็กเบิ่งเรื่อยๆ นี่ก็สิ เปลี่ยนชื่อก่อน เปลี่ยนก็บ่มีหยังหลายครับลบข้อความออกจักหน่อยก็ได้แล้วก็บันทึกเลย บันทึกไว้ส่ำนี้แหละ แล้วก็รอเวลาอีกจักสองมื้อครับเข้ามาเบิ่งใหม่ ก็สิไล่เช็กไปทุกๆคลิปเนาะครับ บ่ว่าคลิปเก่าคลิปใหม่ เพราะว่า บ่รู้ว่าเขาสิจัก เอ ไอ เขาจัดการจั่งใดเนาะ <laughs> ก็บ่เก่งทาง YouTube คือกัน มันก็เข้ามาเบิ่งเรื่อยๆ
คลิปแรกเพิ่น
อืม
คลิปแรกเพิ่นเฮ็ดผู้เดียว
ผู้ใดไปเบิ่งคลิปผมแรกๆนี่คือคลิปแรกผมไปหาเก็บเห็ดทั้งดงนะครับ
เก็บเห็ดแล้วก็ยายฟ้อน
เก็บเห็ดแล้วก็ โรงเรียนผู้เฒ่าครับฟ้อนอยู่เทศบาลเนาะ
แล้วก็เฮ็ดปืนผา
อืม ก็มาเก็บเห็ดขาวแล้วก็มาเฮ็ดปืนผาแล้วก็ยิงหนูครับ
จักปีที่แล้วอ่ะ ห้าปีที่แล้ว
คลิปแรกห้าปีที่แล้วครับ <laughs> เปิดช่องมา โอ้หาเฮ็ด YouTube เบิ่งกันนะว่าซั่นว่า คนเบิ่งสองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยร้อยกว่าหรือว่าหกสิบกว่านะครับ
แต่ก่อนมีคลิปแค่สี่คลิป
แม่น
มีคลิปแค่สี่คลิป
มีสี่คลิป ก็
อันนั้นจากปีสองปีแล้วตอนสองปีที่แล้วน้องหงวันได้มา
อืม พอเฮ็ดลงเกี่ยวกับสาวไทยเอ้ยสาวลาวบ่าวไทยก็
อืม
มี เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์ว่าให้เฮ็ดคลิปยาวขึ้นแหน่จั่งซั้นจั่งซี้นะครับเฮ็ดตามคำแนะนำ
ก็ได้หัดเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ก็ต้องได้หัดเฮ็ด
เอฟซีมา แม่น
<laughs> เพราะว่าอยากแนะนำให้แบบคู่ฮักหลายๆคู่ที่กำลังที่ว่าจะจดทะเบียนสมรสเนาะเขาก็เขาก็แนะนำเขาไปหลายคู่แล้วล่ะ มันก็ได้ไปจด
แม่นครับ
แน่บางคนเขาก็เดินเรื่องเองแน่บางคนก็จ้างเฮ็ดแน่
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยมาฮอดทุกมื้อนี้ล่ะครับ มื้อนี้เลยกลายเป็น ยูทูบเบอร์ช่องน้อยๆช่องหนึ่ง นั่นล่ะเนาะครับเป็นหูเป็นตาช่วยกันให้คนเฮ็ดช่อง YouTube ช่องใดที่บ่มีโฆษณาก็แนะนำให้เพิ่นเนาะครับให้เปลี่ยนชื่อ ให้เปลี่ยนปกใหม่ ส่ำนั้นล่ะครับ เพราะว่า YouTube เขาบ่มีหยังเขาก็มีแต่ ลิขสิทธิ์แล้วก็ เอ ไอ ตรวจจับสิ่งบ่เหมาะสม เขาบ่แจ้งว่าคลิปนี้บ่มีโฆษณาเด้อ <laughs> เขาบ่บอกเราเนาะ
นี่เดี๋ยว
ก็เลยต้องได้ ล่าเอง อืม ก็เลยได้ล่าได้ตรวจสอบคลิปของเจ้าของไปนำเนาะครับ นี่ก็เป็นการตรวจสอบคลิปของเจ้าของในการเปิดเบิ่งคลิปเอายอดวิวไปนำเอาโฆษณาไปนำเนาะครับ สองสามอย่างเป็นสิ่ง ที่เฮ็ดควบคู่กันไป
อากาศร้อนตอนนี้ยามเย็นก็บ่ค่อยมีลูกค้ามานั่งเนาะ ส่วนหลายจะมีแต่ห่อ
อืม
ตอนแลงก็จะมีคนมานั่งเพราะอากาศมันก็เย็นลงตอนนี้ก็อากาศแบบ ร้อนคักเนาะขนาดนั่งอยู่ในร่มที่ลมมาบ่ใดคือจังอันสิเผาตัว
แม่น นะครับถ้าคลิปใดที่มีโฆษณาเขาจะกดเข้าไปในคลิปปุ๊บ มันจะเป็นโฆษณาขึ้นมาเลย หรือว่าเล่นไปประมาณนาทีหนึ่งค่อยสิมีโฆษณาเขานะครับคลิปใดที่มีโฆษณาส่วนคลิปที่บ่มีโฆษณาคือกดปุ๊บบ่มีโฆษณาจนจบคลิปเลย นั่นแหละครับ สนับสนุนคนเฮ็ดช่อง YouTube ไปนำกันเนาะครับ อย่างผมไปเบิ่งคลิปใดคันบ่มีโฆษณาผมก็คอมเมนต์บอกเขาเจ้าเรื่อยอยู่ ให้เฮ็ดนำ ช่วยๆกันครับผม
มาจากกินต้มม่วง
นะครับกินส้มบักม่วงนำกันต่อบัดนี้ เว้าหลายใหญ่ห่างแล้วคอแห้ง
คอแห้งตลอด
ลองชิมแคนตาลูปเบิ่งก่อนนะ
ชิมมัน
อ๋อชิมไป
ชิมแล้วเขายังให้ชิมมา ชิมหวานหวาน
อืมหวานครับ
เนื้อเป็นผุผุ
เย็นๆหวานๆเลย
ว่าสิพาแตงโมก็เลยอันนี้เต็มจานอยู่ก็เลยบ่ได้พามา อืม
อืม
กินส้มนี่อิ่มแล้ว
กินแล้วแล้วครับ กินแล้วแล้วก็สิแสบท้องเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับ ไปเช็คคลิปอิหยังให้มันเรียบร้อยกันโทรศัพท์สามสี่เครื่องอยู่นี่ก็สิเปิดเบิ่งคลิปไปเรื่อยๆครับเช็คคลิปเจ้าของ
ค่ะเปิดซอยกันนี่เซ็กซอยกัน
แม่น
ว่าบางคลิปก็โฆษณาบ่มีเลยเนาะเปิดไปเปิดมาเราจะเช็กเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเพราะว่า เช็กเบิ่งบางคลิปบ่มีก็เลยบอกกันว่าคลิปนี้บ่มีโฆษณาเด้อก็เลยว่า ต้องได้เช็กเบิ่งเรื่อยๆจ้ะ
เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับผมก็จะได้ไปยับแล้วเขาหุ้มน้ำกัน
จ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า
แล้วพบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เก็บน้ำมือ